เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาต้องเรียกว่าโจรใต้เนี่ยออกอาละวาดอย่างหนักหน่วงเลยนะครับในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยก่อเหตุไปมากถึงกว่าสี่สิบจุดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีความเสียหายซึ่งไม่สามารถประเมินมูลค่าได้ณขณะนี้และมีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับล่าสุดศูนย์ปฏิบัติการตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าได้สรุปเหตุการณ์ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่เวลาประมาณตีหนึ่งนะครับของวันที่ยี่สิบสองมีนาคมโดยเกิดเหตุการณ์มากถึงกว่าสี่สิบเหตุการณ์ด้วยกันเราไปดูทีละจุดเลยนะครับคุณผู้ชมครับตีหนึ่งไฟไหม้รถบดถนนของบริษัทเอกชนบริเวณริมถนนสุไหงปาดีสุไหงโกลกอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสถัดจากนั้นอีกแค่เพียงสี่นาทีนะครับตีหนึ่ง สี่นาทีคนร้ายลอบวางเพลิงร้านเฟอร์นิเจอร์บริเวณถนนสายสี่หนึ่งศูนย์แยกเงาะกาโปหมู่ที่สามตำบลบันนังสตาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาครับตีหนึ่งห้านาทีคนร้ายสามคนบุกร้านสะดวกซื้อในพื้นที่หมู่หกตำบลมะกรูดอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับไล่พนักงานออกจากร้านแล้วก็ราดน้ำมันจุดไฟเผาทั้งร้านเลยนะครับตีหนึ่งสิบนาทีคนร้ายก่อเหตุลอบวางเพลิงโรงบรรจุแก๊สในอำเภอเมืองจังหวัดยะลาพร้อมกับวางเพลิงโรงงานกันศาสตร์ทั้งสองจุดก่อนที่ในเวลาต่อมาจะมีหน่วยดับเพลิงมาควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับตีหนึ่งสิบห้านาทีเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้โรงไม้ในพื้นที่บ้านกรียอนในอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสตีหนึ่งสิบห้านาทีเกิดเหตุการณ์วางเพลิงสองจุดในพื้นที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเผายางรถยนต์บริเวณถนนสายสี่สิบสองหน้ามัสยิดควนดินแล้วก็ไฟไหม้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่หกของตำบลบ่อทองห้องพักได้รับความเสียหายอย่างหนักเลยนะครับตีหนึ่งสิบหกนาทีคนร้ายยังได้ก่อเหตุลอบวางเพลิงเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือในพื้นที่บ้านลือเนงหมู่ที่สองอำเภอยะหาจังหวัดยะลาตีหนึ่งยี่สิบนาทีเกิดไฟไหม้ที่สำนักงานการไฟฟ้าทุ่งยางแดงอาคารเสียหายไปถึงสองหลังและตีหนึ่งยี่สิบห้านาทีนะครับเกิดไฟไหม้โรงงานอุตสาหกรรมนราดินขาวตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสครับ
ตีหนึ่งยี่สิบหกนาทีนะคะคนร้ายเข้าไปในโรงโม่หินอำเภอเมืองยะลาวางเพลิงรถหกล้อหนึ่งคันและออฟฟิศสำนักงานหนึ่งหลังได้รับความเสียหายค่ะตีหนึ่งสามสิบนาทีคนร้าย ห้าถึงหก คนใช้อาวุธปืนข่มขู่พนักงานให้ออกจากร้านสะดวกซื้อในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลบางปูอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีแล้วก็ก่อเหตุวางเพลิงตีหนึ่งสามสิบนาทีเช่นเดียวกันนะคะเกิดเหตุเผายางรถยนต์บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันที่อยู่ระหว่างก่อสร้างในพื้นที่หมู่สองตำบลเกาะจันทร์อำเภอมายอจังหวัดปัตตานีจากนั้นมีคนร้ายจำนวนห้าคนพร้อมอาวุธนำระเบิดถังแก๊สปิกนิกขนาดเล็กสีส้มสองลูกมาวางไว้ที่ตู้จ่ายน้ำมันสองจุดแล้วจุดระเบิดหนึ่งลูกทำให้มีแรงงานเมียนมาเสียชีวิตไปหนึ่งรายนะคะตีหนึ่งสามสิบเจ็ดนาทีคนร้ายโปรยตะปูเรือใบแล้วก็เผายางรถยนต์บริเวณถนนสายสี่หนึ่งศูนย์ตรงป้ายบ้านคลองน้ำขุ่นอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาตีหนึ่งสี่สิบหกนาทีเผายางรถยนต์บริเวณถนนสายสี่หนึ่งศูนย์บ้านกาสังตำบลตาเนาะปูเตะอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเวลาตีสองสิบนาทีวางเพลิงเผาเสาไฟฟ้าสองจุดในพื้นที่อำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานี จุดแรกก็คือทางเข้ากูโบบ้านมอแซงหมู่ที่สี่ตำบลปล่องหอยจุดที่สองอยู่ตรงข้ามซอยซูนงบ้านอูแตบือราแงหมู่ที่สองตำบลตะโละดือรามันจากลำดับเหตุการณ์บางส่วนที่เรานำมาไล่เลียงนะคะจะเห็นได้ว่าปฏิบัติการครั้งนี้มีการนัดหมายเวลาวางแผนพร้อมกันในพื้นที่สามจังหวัดแต่ละจุดมีแผนประทุษกรรมต่างกันเช่นในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเน้นการโจมตีเผาร้านสะดวกซื้อสามจุดส่วนพื้นที่อื่นๆเน้นเป้าหมายเป็นการเผาทรัพย์สินบริษัทเอกชนมากกว่าการมุ่งหวังเอาชีวิตค่ะ
สำหรับพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะครับมีเหตุร้ายอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือคนร้ายขับรถยนต์นะครับแหกด่านจุดตรวจสกัดหน้ากองร้อยตชดสี่สี่เจ็ดบ้านเจาะวาอำเภอสุไหงปาดีทำให้สิบตำรวจโทธนพลพงสุวรรณผู้บังคับหมู่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะด้วยครับ คุณผู้ชมครับคนร้ายเลือกใช้รถกระบะยี่ห้อ อีซูซุ ดีแม็กซ์ สวมป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครนะครับเจ้าหน้าที่พยายามเรียกให้หยุดเพื่อตรวจหาสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่คนร้ายไม่ยอมหยุดนะครับกลับเร่งเครื่องตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเฉี่ยวชนตำรวจจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็ขับหลบหนีไปอย่างรวดเร็วนะครับ สรุปเหตุร้ายในจังหวัดนราธิวาสตั้งแต่เที่ยงคืนห้าสิบนาทีจนถึงตีหนึ่งห้าสิบนาทีของวันที่ยี่สิบสองมีนาคมนะครับได้มีคนร้ายลอบวางเพลิงหกอำเภอเจ็ดจุดประกอบไปด้วยอำเภอจะแนะเจาะไอร้องศรีสาครรือเสาะสุไหงปาดีและอำเภอแว้งนะครับเผารถแบ็คโฮรถบดถนนรถโฟล์คลิฟต์ของผู้รับเหมาเสียหายไปถึงสิบเจ็ดคันเลยนะครับ
ทางด้านเจ้าของบริษัทยะลาสหพันธ์แก๊สสองห้าห้าเก้าจำกัดแล้วก็บริษัทสหพันธ์การไฟฟ้าจำกัดคุณอนุวัฒน์วงศ์นิพนธ์หรือว่าเฮียตีนะคะซึ่งได้รับความเสียหายจากเหตุคนร้ายลอบวางเพลิงเผาอาคารวันนี้ก็เข้าตรวจสอบความเสียหายบอกว่าเท่าที่สำรวจสินค้าจำพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าถูกเผาได้รับความเสียหายทั้งหมดค่ะส่วนตัวโครงสร้างอาคารนั้นต้องรอให้ทีมวิศวกรเข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยยังประเมินมูลค่าความเสียหายไม่ได้นะคะเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งทั้งที่ตอนนี้อยู่ในช่วงรอมฎอนและเศรษฐกิจในพื้นที่ก็มีทิศทางดีขึ้นไม่น่าจะเกิดสถานการณ์ความรุนแรงแบบนี้ขึ้นเลยค่ะ
เมื่อคืนเที่ยงคืนครับตีหนึ่งประมาณตีหนึ่งครับ
เที่ยงคืน อืม
ตีหนึ่ง
เฮียมาดูที่เกิดเหตุเลยครับเมื่อคืน
ไม่ได้มาครับ
อ๋อ
มีเจ้าหน้าที่มาครับ
ครับ ความรู้สึกของผู้ประกอบการเป็นไงบ้างเฮียเกิดเหตุแบบนี้
ก็ น่าสลดใจนะ
อืมเศรษฐกิจบ้านเรากำลังจะฟื้นแต่ว่ามาเกิดเหตุแบบนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ ก็แย่เนาะ ก็มีพวก อุปกรณ์แก๊สเตาแก๊สเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ
อืม
แล้วก็โครงสร้างอาคารอ่ะ
โครงสร้างก็เสียอยู่แล้วครับ
เยอะไหมครับ
เยอะครับ
ตรงไหนมั่ง
ก็ตัวอาคารนี่แหละฮะ
อื
แต่วันนี้เราต้องให้ทางวิศวกรเข้ามาดูเนาะเราคงประเมินไม่ได้ว่าสิ่งไหนใช้ได้หรือไม่ได้ ครับ
พันเอกเอกวริศชอบชูผลโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าระบุนะครับเบื้องต้นได้รับรายงานว่าคนร้ายก่อเหตุทั้งสามจังหวัดชายแดนใต้สี่สิบกว่าแห่งนะครับบางพื้นที่ยังไม่ได้รับรายงานที่ชัดเจนอยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลตอนนี้พบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายที่ปั๊มน้ำมันสร้างใหม่ในพื้นที่อำเภอมายอจังหวัดปัตตานีนะครับส่วนสถานการณ์ขณะนี้ฝ่ายความมั่นคงเชื่อนะครับว่าเป็นเรื่องของการสร้างสถานการณ์ก่อกวนในพื้นที่ในโอกาสครบรอบเหตุการณ์ยี่สิบปีตากใบและในปฏิทินอิสลามสิบเอ็ดรอบในช่วงรอมฎอนจะไม่ตรงกับของเราที่จะครบรอบในวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงจะครบรอบยี่สิบปีนะครับทั้งนี้การข่าวระบุครับว่าผู้ก่อเหตุเตรียมการมาพอสมควรหลายครั้งได้รับการแจ้งเตือนนะครับและก็สามารถทำลายการเตรียมการก่อเหตุได้เมื่อคืนก็เฝ้าระวังอยู่หลายจุดแต่มีเหตุหลายพื้นที่นะครับซึ่งกลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มก่อกวนไม่มีหมายจับเพราะเป็นผู้ก่อเหตุหน้าใหม่เป็นเด็กรุ่นใหม่ด้วยนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาจึงไม่อยู่ในทำเนียบของผู้ก่อเหตุความรุนแรงก็ยากที่จะเข้าไปดำเนินการหลังจากนี้ต้องหาเบาะแสและความเชื่อมโยงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับมีรายงานข่าวจากกรมนภาคสี่ส่วนหน้านะครับบอกว่าตีหนึ่งของวันที่ยี่สิบสองมีนาคมอัปเดตจนถึง สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพบเหตุการณ์ทั้งสิ้นสี่สิบสี่จุดนะครับแบ่งเป็นยะลาสิบสองเหตุปัตตานียี่สิบสามนราธิวาสเจ็ดและก็มีที่สงขลาด้วยนะครับอีกสองจุดด้วยกันเนื่องจากตัวเลขยังไม่นิ่งนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมขยายผลเก็บวัตถุหลักฐานเพื่อนำตัวผู้ก่อเหตุรุนแรงมาดำเนินคดีนะครับและก็ยืนยันตัวเลขผู้เสียชีวิตณขณะนี้หนึ่งรายเป็นแรงงานหญิงชาวเมียนมาและเธอทำงานเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อในสถานีบริการเชื้อเพลิงที่อำเภอมายอโดยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลครับ
ทางด้านพลโทสารติสกุลตนาคนะคะแม่ทัพภาคที่สี่ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุค่ะที่บริษัทสหพันธ์การไฟฟ้าจำกัดตั้งอยู่ภายในโรงงานบรรจุแก๊สปตทท่าสาบคนร้ายไม่ต่ำกว่าเจ็ดคนนะคะถืออาวุธครบมือบุกเข้ามาจับคนงานรวมกันแล้วก็มัดมือเอาไว้จากนั้นงัดประตูเหล็กทางด้านหลังเข้าไปก่อเหตุเผาอาคารจนได้รับความเสียหายค่อนข้างเยอะเลยค่ะพลโทสารติเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้มีการแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยเตรียมการเฝ้าระวังการก่อกวนของผู้ไม่หวังดีตั้งแต่ก่อนเดือนรอมฎอนแล้วนะคะแต่ก็มาเกิดเหตุการณ์ก่อกวนพร้อมกันทั้งสามจังหวัดมากกว่าสามสิบจุดจากการประเมินสถานการณ์คาดว่าคนร้ายไม่ได้มีเป้าหมายจะทำให้ถึงแก่ชีวิตแต่เน้นก่อกวนให้เกิดความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินแล้วก็เศรษฐกิจภาพรวมในห้วงของเดือนรอมฎอนซึ่งเป็นเดือนศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องชาวอิสลามนะคะทุกคนจะประกอบศาสนกิจกระทำคุณงามความดีแต่กลุ่มคนเหล่านี้กระทำการก่อกวนทำความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ
ผมวิเคราะห์แล้วว่าไม่น่าจะกระทำเป้าหมายกระทำไม่น่ากระทำต่อชีวิตของพี่น้องประชาชน แต่ต่อทรัพย์สินซะมากกว่าในการที่จะ ก่อกวนให้เกิดสถานการณ์เกิดความรุนแรงในห้วงของเดือนรอมฎอน ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็ได้บอกว่าในเดือนรอมฎอนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วพี่น้องประชาชนไทยคนไทยที่นับถือศาสนาอิสลามนั้น มักจะประกอบแต่ทำบุญคุณงามความดีมีแต่ให้ นะครับไอ้กลุ่มคนพวกนี้ต้องประนามครับทำความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อย่างมาก เพราะนั้น เราต้องช่วยกัน นะช่วยกันดูช่วยกันเตรียมการให้เรียบร้อยนะครับ
เมื่อถามถึงแผนแล้วก็มาตรการดูแลความปลอดภัยในห้วงเดือนรอมฎอนนะคะแม่ทัพภาคที่สี่ก็บอกว่าเน้นย้ำให้ดูแลฐานปฏิบัติการที่ตั้งหน่วยราชการประสานให้ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตาอยู่แล้วล่ะค่ะจากเหตุการณ์เมื่อคืนจะเห็นว่าคนร้ายเลือกเป้าหมายก่อเหตุส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากเจ้าหน้าที่นะคะจุดนี้จึงถือเป็นจุดบกพร่องที่ต้องนำไปปรับแก้ไขระบบการทำงานรวมไปถึงวิเคราะห์การทำงานและพยายามป้องกันให้เต็มที่ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกค่ะ
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้รับรายงานเหตุการณ์ความรุนแรงแล้วนะครับโดยที่พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะลงพื้นที่ในวันนี้ด้วยนะครับรัฐมนตรีมีความเป็นห่วงและก็ได้ฝากไปถึงผู้บัญชาการทหารบกแม่ทัพภาคที่สี่ลงพื้นที่ไปดูแลแล้วนะครับพร้อมทั้งสั่งการให้รวบรวมข้อมูลถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะนี้อยู่ในช่วงการถือศีลอดหรือว่ารอมฎอนซึ่งอาจจะเป็นการแสดงกำลังและยังต้องหาข้อมูลต่อโดยไม่ทราบนะครับว่าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ตากใบครบรอบ ยี่สิบ ปีด้วยหรือไม่ครับ
ครับในระหว่างเมื่อกี้เนี่ยครับรายงานมานะครับเดี๋ยวท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็จะลงพื้นที่ นะครับเป็นช่วงรอมฎอนเขาก็แสดงกำลังก็ต้องไป เมื่อกี้ผมก็โทรหาท่านผู้บัญชาการทหารบกเหมือนกัน ท่านก็มีความเป็นห่วงเดี๋ยวท่านก็จะจะสั่งการแล้วก็จะต้องรวบรวมข้อมูลทีหนึ่งนะครับ
มีการรายงานเบื้องต้นไหมคะท่านนายกว่าทำไมถึงมาเจาะจงเหตุการณ์หลังเดือนรอมฎอน
ก็เป็นเป็นแสดงกำลังนะครับเป็นสู้เขาทำกันประจำอยู่แล้วก็แต่ว่าก็เดี๋ยวต้องไปนั่งหาข้อมูลต่อนะครับ
มีการพูดว่าเป็นการพูดถึงเหตุการณ์ตากใบ ยี่สิบ ปีครบรอบวันนี้ในปฏิทินจันทรคติวันนี้
ไม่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 ทราบครับตรงนี้ไม่ได้ไม่รับรายงานครับ
ได้สั่งการทางแม่ทัพภาค ได้ลงดูแลไหมคะ
ผมบอกไปทางฝ่ายไปทางท่านผู้บัญชาการทหารบกแล้วครับแม่ทัพภาคที่สี่ก็จะจะดูแลตรงนี้นะครับ
พลตำรวจเอกกิตติรัตน์กล่าวภายหลังหารือกับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับถึงสถานการณ์ในภาคใต้ที่เกิดขึ้นบอกว่าเป็นความรุนแรงหลังครบรอบเหตุการณ์ ยี่สิบ ปีตากใบหรือไม่โดยได้รับรายงานนะครับว่าเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงเนี่ยหลายจุดแล้วก็จะรีบลงพื้นที่ในทันทีนะครับนายกรัฐมนตรีกำชับเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเชื่อว่าผู้ก่อความไม่สงบจะหาโอกาสก่อเหตุทั้งนี้เตรียมประสานแม่ทัพภาคที่สี่และในช่วงเช้านะครับก็ได้กำชับไปที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า ลงพื้นที่ตรวจเข้มในพื้นที่เกิดเหตุรักษาความปลอดภัยสถานที่ราชการบ้านพักต้องมีการข่าวว่าจะเกิดอะไรตามมาอีกหรือไม่ภายหลังการให้สัมภาษณ์พลตำรวจเอกกิตรัฐเปิดเผยนะครับก่อนที่จะขึ้นรถเดินทางลงไปในพื้นที่โดยจะไปจุดแรกก็คืออำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับแล้วหลังจากนั้นเข้าพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อดูแลความเรียบร้อยการประสานสั่งงานนะครับว่าสามารถดำเนินการให้เสร็จสิ้นได้หรือไม่ซึ่งก่อนมีภารกิจอื่นอีกมากมายแต่ก็จะลงไปในพื้นที่เพื่อสร้างขวัญและก็กำลังใจให้กับข้าราชการด้วยนะครับ
ตอนนี้รวมแล้ว สามสิบเอ็ด จุดที่ได้รับรายงานนะครับ ผมก็เลยจะรีบลงไป ท่านก็เน้นย้ำกำชับครับว่าให้ดูแลความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งผู้ก่อความไม่สงบก็จะหาโอกาสที่จะก่อเหตุแน่นอนนะครับ แล้วก็ผมเองก็จะประสานกับท่านท่านแม่ทัพภาคสี่เมื่อเช้ามืดเนี่ยผมก็กำชับไปที่ท่านผู้บัญชาการภาคเก้าในการออกไปดูที่เกิดเหตุ ในการรักษาความปลอดภัยกับสถานที่ราชการบ้านพักที่ทำการ ให้เพิ่มความเข้มนะครับ เพราะว่า เราก็ต้องใช้การข่าวนำนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นตามมาหรือเปล่านะครับ
พลตำรวจเอกกิตรัตน์นะคะได้เดินทางไปที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าจังหวัดยะลาค่ะไปรับฟังสถานการณ์ล่าสุดจากเจ้าหน้าที่นะคะแล้วหลังจากนั้นก็เดินทางไปตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดเหตุคนร้ายลอบเผาอาคารบริษัทสหพันธ์การไฟฟ้าพร้อมกับพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่แล้วค่ะทางพลตำรวจเอกกิตรัตน์ก็บอกนะคะว่าจากการวิเคราะห์สถานการณ์เบื้องต้นก็เชื่อว่ากลุ่มคนร้ายก่อเหตุเนี่ยไม่ได้ประสงค์ต่อชีวิตของพี่น้องประชาชนแต่เน้นสร้างสถานการณ์ทำลายบรรยากาศเดือนถือศีลอดหรือว่าเดือนรอมฎอนที่คนร้ายอาศัยช่องว่างในช่วงกลางคืนในก่อเหตุหลังจากนี้จะดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างเต็มที่นะคะและตำรวจจะใช้กระบวนการทางด้านกฎหมายในการเอาผิดคนร้ายต่อไปค่ะ
ก็อย่างที่เราเห็นนะช่วงนี้เป็นช่วงที่กลุ่มคน ซึ่งใช้แนวความคิดที่ผิด แล้วก็คิดว่า เอาเอาเรื่องของศาสนา มาเป็น ข้ออ้าง แล้วก็ใช้วิธีที่คิดว่าตัวเองจะต้องขึ้นสวรรค์ ซึ่งเป็นการใช้ความเชื่อที่ผิด
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ตอนนี้กำลังประสบกับความไม่สงบด้วยนะคะ